สวัสดีครับกลับมาพบกับผมศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ในรายการ Overview ทางช่อง Voice ที วี และดูย้อนหลังได้ทางเพจ Voice ที วี Overview ทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์เราเจอกันเวลาเดิมแบบนี้ตอนนี้ช่วงที่ถือว่าเป็นเรื่องซึ่งสำคัญมากในเรื่องเศรษฐกิจไทยคือณเวลานี้มันผ่านมาครึ่งปีกว่าๆแล้วแนวโน้มเรื่องเศรษฐกิจไทยจะเดินไปยังไงครึ่งปีหลังจากนี้จะดีหรือไม่ดี สัญญาณน่าจะเห็นชัดแล้วโดยเฉพาะนักลงทุนต่างประเทศคงมีวิสัยทัศน์คงมีมุมมองมากพอที่จะประเมินได้แล้วว่าเศรษฐกิจไทยในครึ่งปีหลังจากนี้จะเป็นยังไง หนึ่งในเรื่องที่เป็นปัญหาของประเทศไทยนะครับคือเรื่องของการส่งออกไทยคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจหรือว่ามือหนึ่งด้านเศรษฐกิจของรัฐบาลนี้พูดไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตั้งแต่เข้ามาดำรงตำแหน่งแล้วว่าเศรษฐกิจไทยการส่งออกอยากจะให้โต ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเป้าที่คุณสมคิดพูดตั้งแต่ปี ห้าแปด แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเป้าที่ณเวลานี้สัญญาณว่าคุณสมคิดจะผิดหวังต่อเนื่องสามปีจาก ห้าแปด ถึง ห้าเก้า ถึง หกสิบ น่าจะมาแรงมากนะครับเพราะว่าตัวเลข ห้าเปอร์เซ็นต์ ของคุณสมคิดในปี ห้าแปด ไม่เป็นไปตามเป้า ห้าเก้า ก็ไม่เป็นไปตามเป้าแล้ววันนี้เนี่ยมีคำแถลงของคุณกฤษดาจินะวิจารณะผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังพูดถึงเรื่องส่งออกไทยนะครับท่านคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจเศรษฐกิจไทยปีนี้การส่งออกน่าจะขยายตัว สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเรื่องการส่งออกปีนี้ชัดเจนแล้วว่า คุณสมคิดทำแฮตทริกแล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไปตามเป้าต่อเนื่องแต่ว่านอกจากเรื่องการส่งออกที่ไม่เป็นไปตามเป้าซึ่งเป็นเรื่องที่คุณสมคิดคงต้องไปบริหารจัดการว่าทำไมไม่เป็นไปตามเป้าต่อเนื่องสามปีเรื่องที่น่าเป็นห่วงคืออะไรบังเอิญช่วงนี้ผมพยายามจะติดตามดูนะครับว่าในตลาดในเรื่องเศรษฐกิจเพื่อนบ้านเราเป็นยังไงบ้างเคยเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหลายครั้งเรื่องเศรษฐกิจไทยโตล้าหลังเพื่อนบ้านอาเซียนอื่นๆยังไงบ้างเราแพ้เวียดนามเราแพ้ฟิลิปปินส์เราแพ้อินโดนีเซียเราแพ้มาเลเซียยังไงบ้างและตอนนี้ต้องบอกว่าในแง่ตลาดหุ้นซึ่งเป็นแหล่งสำคัญในการระดมทุนในการดึงเงินจากต่างประเทศเข้ามาสู่ประเทศไทยสัญญาณว่าประเทศไทยก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในแง่ตลาดหุ้นโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านอย่างอินโดนีเซียหรือฟิลิปปินส์กลับมาแรงอีกแล้วใครที่ติดตามเรื่องตลาดหุ้นนะครับก็คงจะพอทราบว่าช่วงนี้สิ่งที่พูดกันมากในประเทศอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์มีอยู่สองเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องที่หนึ่งคือตลาดหุ้นฟิลิปปินส์กำลังจะทำ new high นะครับนั่นก็คือทำ กำไรสูงสุดนะครับในช่วงตั้งแต่มีการเปิดตลาดเป็นต้นมานอกจากเรื่องตลาดหุ้นฟิลิปปินส์แล้วนะครับตลาดหุ้นอินโดนีเซียเนี่ยก็เป็นสิ่งที่นักลงทุนต่างประเทศพูดคล้ายๆกันว่าตลาดหุ้นอินโดนีเซียเนี่ยก็มีแนวโน้มจะทำดัชนีขึ้นไปสู่จุดสูงสุดตั้งแต่เปิดตลาดหุ้นอินโดนีเซียเป็นต้นมาด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นตลาดหุ้นเพื่อนบ้านเราไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียหรือฟิลิปปินส์ปีนี้ถือว่าร้อนแรงมากทำ new high ทำจุดสูงสุดและไม่ใช่จุดสูงสุดของปีแต่เป็นจุดสูงสุด forever ของการเปิดตลาดหุ้นของเขาเพราะฉะนั้นมันเป็นสัญญาณของอะไรนะครับคำตอบง่ายๆคือมันเป็นสัญญาณว่าประเทศเพื่อนบ้านเรานั้นได้รับความสนใจสูงได้รับความสนใจมากจากนักลงทุนจากต่างประเทศ นั่นคือสัญญาณที่เกิดขึ้นในตลาดหุ้นฟิลิปปินส์ตลาดหุ้นอินโดนีเซียทำไมถึงเป็นแบบนั้นอย่าลืมว่าตลาดหุ้นฟิลิปปินส์สะท้อนความสนใจที่นักลงทุนมีต่อประเทศฟิลิปปินส์ในแง่เศรษฐกิจ เศรษฐกิจฟิลิปปินส์ จี ดี พี ที่มีการคาดการณ์กันโดยธนาคารระหว่างประเทศหรือองค์กรระหว่างประเทศต่างๆคือฟิลิปปินส์มีโอกาสที่เศรษฐกิจจะเติบโต เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ไทยเติบโตประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ แพ้เขาอยู่ประมาณหนึ่งเท่านะครับอินโดนีเซียนักลงทุนหรือว่าสถาบันการเงินต่างๆประเมินว่าปีนี้อินโดนีเซียน่าจะโตสักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็โตดีกว่าไทยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นจึงสะท้อนมุมมองต่อนักลงทุนสะท้อนมุมมองของนักลงทุนว่าประเทศต่างๆจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จยังไงบ้างในเวลาที่เพื่อนบ้านของเรา ตลาดหุ้นรุนแรงบวกกระฉูดเศรษฐกิจโตกระจาย เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในกรณีฟิลิปปินส์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในกรณีอินโดนีเซียส่วนไทยต้วมเตี้ยมอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่าตลาดหุ้นไทยปีนี้ค่อนข้างต้วมเตี้ยมเป็นเหมือนเต่าเป็นตลาดหุ้นแบบซึมๆเป็นตลาดหุ้นแบบที่ คนไม่รู้ว่าจะเข้ามาซื้อหุ้นตัวไหนดีเหตุผลที่ไม่รู้จะเข้ามาซื้อหุ้นตัวไหนดีเพราะว่ามองไม่ออกว่าธุรกิจไหนมันจะมีกำไรในประเทศไทยบ้างในปีนี้ธนาคารปีนี้ของไทยปัญหาหนี้เสียรุนแรง เอส เอ็ม อี ไทยธุรกิจรายย่อยที่ มีปัญหาเยอะทำให้การบริโภคภายในประเทศของประเทศไทยมีปัญหาตามไปหมดเพราะฉะนั้นการค้าปลีกของไทยธุรกิจค้าปลีกของไทยห้างสรรพสินค้าของไทยก็คงจะไม่ดีตามไปด้วยนั่นเป็นเหตุผลให้ตลาดหุ้นไทยค่อนข้างซึมแล้วก็ซึมแบบที่ต้องถือว่าอายเพื่อนบ้านนะครับเพราะเพื่อนบ้านเขาไปนิวไฮทั้งสองประเทศแต่ของเราก็ซึมๆนะครับไม่มีนิวโลไม่ต่ำลงแต่ก็ไม่ดีขึ้น ภายใต้ภาพใหญ่แบบนี้เป็นยังไงนะครับภายใต้ภาพใหญ่แบบนี้ต้องบอกว่านี่คือปรากฏการณ์ปกติของตลาดหุ้นไทยนอกจากจะเป็นผลของสัญญาณเศรษฐกิจระหว่างประเทศที่ประเทศไทยอาจจะถือว่าไม่ได้ถูกมองว่าเศรษฐกิจดีมากเท่าไหร่ไม่สามารถสู้เวียดนามได้ไม่สามารถสู้อินโดนีเซียได้ไม่สามารถสู้ฟิลิปปินส์ได้ อีกปัจจัยหนึ่งที่มีผลไม่น้อยไปกว่ากันก็คือสภาวะการเมืองแบบของไทยเองซึ่งมีความประหลาดมีความไม่เหมือนใครและมีความแตกต่างเต็มไปด้วยลักษณะเฉพาะตัวไม่เหมือนประเทศเพื่อนบ้านกลุ่มอื่นๆนั่นคือเราเป็นสภาพของการเมืองซึ่งคาดเดาไม่ได้ว่าอนาคตการเมืองจะเป็นอย่างไรบ้างรถแมพมีการเลื่อนสองครั้งแล้วเพราะความกังวลของนักลงทุนต่างประเทศมีมากและมีจริงและมันส่งผลให้ในช่วงหลังจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมาโดยเฉพาะหลังเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตลาดหุ้นไทยถูกถือว่าเป็นภาวะขาลงอย่างสมบูรณ์นะครับในช่วงพฤษภาคมถึงธันวาคม สองห้าห้าเจ็ด นั่นคือหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลด้วยวิถีทางที่ไม่ปกติ นักลงทุนต่างชาติเทขายหุ้นไทยในช่วงพฤษภาถึงธันวาคมติดลบไปทันที สามหมื่นสองพัน ล้านบาทหลังจากนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ นักลงทุนต่างชาติเทขายหุ้นไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปีเดียว หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันสามร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท เพราะฉะนั้นปี ห้าเจ็ด มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองแบบไม่ปกติเทขาย สามหมื่นสองพัน ล้าน ปี ห้าแปด ความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองไม่ปกติกดดันต่อไปขายไปอีก หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน ล้าน เลขตัวเลขง่ายๆแบบนี้ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เริ่มกลับมาซื้อบ้างนะครับ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ล้าน หรือประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพัน ล้าน ขณะที่ปี หกสิบ มกราคม หกสิบ จนถึงเมื่อวานนี้ขายกลับมาซื้อทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบสาม ล้าน เพราะฉะนั้นส่วนที่ซื้อกับส่วนที่ขายเทียบกันหลังปี ห้าเจ็ด เป็นยังไงคำตอบคือส่วนที่ซื้อกับส่วนที่ขายเทียบกันแล้วเนี่ยต่างชาติขายตลาดหุ้นไทยทิ้งมากกว่าซื้อจากปีจากเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงบัดนี้ประมาณเกือบ หนึ่งแสนล้านบาท เพราะฉะนั้นเป็นช่วงเวลา สาม ปีที่ต่างชาติมองมายังประเทศไทยแล้วตัดสินใจว่าประเทศไทยยังไม่ใช่ประเทศที่น่าลงทุนเท่าไหร่และมองว่าควรจะขายประเทศไทยขายหุ้นในประเทศไทยมากกว่าจะซื้อประเทศไทย นั่นคือมุมมองที่ต่างชาติมีต่อประเทศไทยนะครับเป็นมุมมองซึ่งสะท้อนความกังวลต่อบรรยากาศทางการเมืองสะท้อนความกังวลต่อเศรษฐกิจไทยสะท้อนความกังวลต่อรถแมพของประเทศไทย และด้วยความกังวลทั้งหมดนี้อย่างน้อยสามปัจจัย เงินไหลเข้าประเทศไทยน้อยลงแต่ไหลเข้าเพื่อนบ้านอย่างอินโดนีเซียหรือฟิลิปปินส์กลับคืนมามากขึ้นนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นจากภาวะทางเศรษฐกิจและภาวะการเมืองที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเกิดขึ้นแบบนี้อย่างที่เราทุกชมฟังไปยังไม่ใช่ปีที่สดใสของเศรษฐกิจไทยและส่งออกไม่เป็นไปตามเป้าอย่างที่คุณสมคิดพูดสามปีแล้วส่วนเรื่องตลาดหุ้นก็ค่อนข้างซึมเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านเดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของรถไฟความเร็วสูงตอนนี้รถไฟความเร็วสูงทุกคนอยากได้เหมือนกันหมด เราตัดสินใจทำรถไฟความเร็วสูงกับประเทศจีนไปเรียบร้อยแล้วกับบริษัทจีนอย่าใช้คำว่าประเทศใช้คำว่าบริษัทเอกบริษัทของจีนไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าณเวลานี้สื่อระดับโลกอย่างเช่น Financial Times ซึ่งออกมาเปิดประเด็นว่ารถไฟความเร็วสูงของจีนน่าเชื่อถือแค่ไหนมีหลายประเทศเทรถไฟความเร็วสูงจีนคุยกันช่วงหน้าครับ
จาก เอ ไอ เอส
รถไฟความเร็วสูงเป็นหนึ่งในโครงการที่เชื่อกันว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจไทยนะครับเป็นโครงการซึ่งคนไทยทั้งประเทศอยากได้อยากเห็นโครงการนี้เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยรัฐบาลที่แล้วทำตั้งแต่คุณชัชชาติทำแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อรัฐบาลชุดนี้ทำคนจำนวนมากก็สนับสนุนเพราะว่าอยากเห็นรถไฟความเร็วสูงเกิดขึ้นและนอกจากอยากเห็นรถไฟความเร็วสูงเกิดขึ้นคือความเข้าใจว่าณเวลานี้เศรษฐกิจไทยมันนิ่งประเทศไทยไม่มีโครงการใหญ่ๆมานานแล้วในยุคพลเอกเปรมมีโครงการ Eastern Seaboard บุกเบิกอุตสาหกรรมปิโตรเคมีจนประเทศเข้าสู่ยุคชวดช่วงชัชวาลหลังจากนั้นคุณทักษิณทำสนามบินสุวรรณภูมิประเทศเราถูกอัปเกรดเรื่องการคมนาคมเป็นศูนย์กลางทางการบินที่สำคัญโครงการรถไฟความเร็วสูงจึงเป็นโครงการที่ทุกคนหวังกันว่าจะเปลี่ยนประเทศไทยจะยกระดับเศรษฐกิจของประเทศไทยในลักษณะเดียวกับความคาดหวังต่อโครงการระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี ของรัฐบาลชุดนี้ในช่วงที่ผ่านมาชัดเจนแล้วประเทศไทยเลือกที่จะใช้วิธี ลงทุนเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำรถไฟความเร็วสูงที่ตอนนี้คนเรียกว่ารถไฟความเร็วสูงไทยจีนไปเรียบร้อยแล้วงบประมาณทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทแต่ว่าณเวลานี้เรื่องรถไฟความเร็วสูงไทยจีนกับเป็นเอ่อเรื่องรถไฟความเร็วสูงของจีนกลับเป็นเรื่องที่สื่อระดับโลกนะครับโดยเฉพาะ Financial Times ออกมาเปิดเผยออกมาตั้งคำถามมากขึ้นเรื่อยๆว่าสิ่งที่เรียกว่ารถไฟความเร็วสูงของจีนไม่ใช่พูดถึงเรื่องรถไฟความเร็วสูงไทยจีนนะครับรถไฟความเร็วสูงไทยจีนเป็นเรื่องของประเทศไทยประเทศเดียวแต่สิ่งที่ Financial Times ตั้งคำถามคือเรื่องของรถไฟความเร็วสูงของจีนทั้งหมดว่าเป็นโครงการที่ขายฝันเกินไปหรือเปล่า เป็นโครงการที่จีนโม้เกินไปหรือเปล่าเป็นโครงการคุณภาพสูงจริงหรือเปล่าและเป็นโครงการที่มันประสบความสำเร็จจริงๆมากแค่ไหนเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องนโยบายรัฐบาลไม่ใช่เรื่องการเมืองในประเทศไทยแต่เป็นการตั้งคำถามกับความสมเหตุสมผลของการทำรถไฟความเร็วสูงว่าทำไมต้องทำโดยซื้อรถไฟความเร็วสูงจากจีนนั่นคือสิ่งที่เป็นพาดหัวของบทความที่มีชื่อว่า China Railway Diplomacy Hits the Buffer นะครับโครงการรถไฟความเร็วสูงของจีนเผชิญอุปสรรคมากมายแล้ว Financial Times เขาไล่ไปแบบนี้ว่าในบรรดาโครงการรถไฟความเร็วสูงของจีนซึ่งที่ผ่านมาเที่ยวเร่ขายไปให้กับประเทศต่างๆนะครับบางประเทศได้ดอกเบี้ยถูกบางประเทศได้ดอกเบี้ยแพงบางประเทศ ประเทศเจ้าบ้านเป็นคนสร้างเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนจีนเป็นคนขายให้อย่างเดียว มีเงื่อนไขในการซื้อรถไฟความเร็วสูงจากจีนไม่เหมือนกันนั้น มีประเทศไหนบ้างประสบความสำเร็จและประสบความล้มเหลวเขาไล่เรียงไปแบบนี้ว่าณเวลานี้ต้องถือว่าหลายประเทศมีความล้มเหลวเกิดขึ้นในการทำโครงการรถไฟไทยจีนที่ประสบความสำเร็จก็อาจจะมีที่จาการ์ตาอินโดนีเซียนะครับอินโดนีเซียทำได้ดีเพราะว่า ผู้นำอินโดนีเซียสามารถทำจนอินโดนีเซียได้รถไฟความเร็วสูงจากจีนในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำมาก และเงื่อนไขการก่อสร้างทั้งหมดแทบจะถือได้ว่าเป็นประโยชน์กับอินโดนีเซียอย่างสมบูรณ์แบบอย่างไรก็ตามสิ่งที่มีการตั้งคำถามในกรณีของ Financial Times ก็คือว่าในบรรดาประเทศต่างๆที่หลงเชื่อซื้อรถไฟความเร็วสูงจากจีนไปจำนวนมากมายมหาศาลหลายประเทศนั้นณเวลานี้มีอย่างน้อยห้าโครงการแล้วที่ เทโครงการรถไฟความเร็วสูงของจีนทิ้งไป มีห้าโครงการแล้วห้าโครงการนั้นมีมูลค่าทั้งสิ้น สี่สิบเจ็ดจุดห้า ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐในบรรดาโครงการทั้งหมดที่มีจากประเทศต่างๆที่ตอนแรกเชื่อกันว่าซื้อรถไฟความเร็วสูงของจีนไปทั้งสิ้นประมาณ ยี่สิบสาม โครงการนะครับ ยี่สิบสาม โครงการสถานภาพทั้งหมดนี้เป็นยังไงปรากฏว่า มีที่ทำเสร็จแล้วจริงๆแค่หนึ่งโครงการ ย้ำว่ามีที่ทำเสร็จแล้วจริงๆแค่หนึ่งโครงการมูลค่า สี่พัน ล้านเหรียญ ส่วนห้าโครงการอยู่ระหว่างการก่อสร้างมูลค่าประมาณ ยี่สิบห้า ล้านเหรียญ ส่วนที่อยู่ระหว่างวางแผนแปลว่าอาจจะสร้างก็ได้หรือไม่สร้างก็ได้มีสิบสองโครงการหรือมูลค่าทั้งสิ้นประมาณหนึ่งร้อยสิบสี่เอ่อหนึ่งแสนหนึ่ง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านเหรียญนะครับแล้วก็ที่ยกเลิกไปแล้วเนี่ยประมาณห้าโครงการคือ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐเพราะฉะนั้นโครงการต่างๆที่จีนประสบความสำเร็จในการขายตัวเลขทั้งสิ้น นะครับประมาณยี่สิบสามโครงการ เลิกไปแล้วห้าโครงการห้าโครงการที่เลิกไปมีของประเทศอะไรบ้างนะครับ มูลค่าเท่าไหร่นะครับประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านเหรียญหรือ สี่หมื่นแปดพัน ล้านเหรียญพูดง่ายๆนะครับมีของประเทศลิเบียนะครับลิเบียมีแผนที่จะสร้างโครงการรถไฟความเร็วสูงซื้อของซื้อรถไฟของจีนความยาวนะครับประมาณ สามร้อยกว่ากิโลเมตรนะครับวิ่งจากทริโปลีซึ่งเป็นเมืองหลวงมูลค่าทั้งสิ้น สามพันหกร้อย ล้านเหรียญสหรัฐยกเลิกไปแล้วนะครับอันนั้นน่าจะเป็นด้วยเหตุผลทางการเมืองของลิเบียเองซึ่งมีความผันผวนทางการเมืองค่อนข้างมากเม็กซิโกเป็นประเทศใหญ่อีกประเทศหนึ่งที่มีโครงการจะซื้อรถไฟความเร็วสูงจากจีนมูลค่าทั้งสิ้น สามพันเจ็ดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ เม็กซิโกก็ยกเลิกไปแล้วเป็นโครงการรถไฟความเร็วสูงของเม็กซิโกที่จะวิ่งจากเมืองหลวงไปยังเมืองสำคัญทางเศรษฐกิจของเม็กซิโกในกรณีของเม็กซิโกเหตุผลที่ยกเลิกไปคือรัฐบาลเม็กซิโกมองว่ารถไฟความเร็วสูงของจีนมีปัญหาเรื่องความไม่โปร่งใสและมีปัญหาเรื่องการไม่รับฟังความเห็นในการก่อสร้างอย่างรอบด้านในประเทศพม่านะในประเทศพม่าซึ่งใกล้ๆกับเราก็มีการยกเลิกไปแต่ขอพูดถึงเวเนซุเอลาก่อนนะครับเวเนซุเอลามีการยกเลิกรถไฟความเร็วสูงของจีนไปนะครับมูลค่าของเวเนซุเอลาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐยกเลิกไปเหมือนกันนะครับเป็นโครงการรถไฟความเร็วสูงที่จะวิ่งจากทีนากาไปอานาโกยกเลิกไปสหรัฐอเมริกามีแผนจะทำรถไฟความเร็วสูงไปลอสแอนเจลิสเชื่อมลอสแอนเจลิสกับลาสเวกัสซึ่งเป็นเมืองใหญ่ทั้งสองเมืองมูลค่า หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐก็ปรากฏว่า รัฐบาลท้องถิ่นตัดสินใจยกเลิกไปนะครับบอกว่าการศึกษาไม่น่าเชื่อถือมีปัญหาเรื่องการศึกษาโครงการในด้านต่างๆนานาแม้กระทั่งประเทศอย่างเมียนมาเองมีโครงการรถไฟความเร็วสูงจะซื้อจากจีนทำรถไฟความเร็วสูงย่างกุ้งมันดาเลมูลค่าค่อนข้างมากนะครับเกือบ สองหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐในสุดโครงการนี้ของเมียนมาก็ตัดสินใจยกเลิกไปเหตุผลคือมีการต่อต้านมีคัดค้านมีความไม่สบายใจในหมู่ประชาชนพม่าหวาดระแวงว่าจีนจะเข้ามามีอิทธิพลเหนือดินแดนเมียนมามากเกินไปเพราะฉะนั้นนี่คือห้าโครงการที่มีการยกเลิกไปแล้วนะครับมีโครงการในอเมริกาในเวเนซุเอลาในเม็กซิโกในเมียนมา โครงการรถไฟความเร็วสูงของไทยที่กำลังจะทำที่จะซื้อรถไฟจากจีนจึงเป็นหนึ่งในโครงการที่ จีนหมายมั่นปั้นมือว่าจะต้องขายให้ได้และจะต้องทำความสำเร็จในโครงการนี้ให้ได้แต่อย่าลืมว่าโครงการนี้เป็นโครงการซึ่งต่อให้เราเรียกว่าโครงการรถไฟความเร็วสูงของจีนแต่เนื้อในแล้วก็คือบริษัทเอกชนซึ่งเป็นบริษัทเอกชนที่เป็นของรัฐบาลไม่ใช่เป็นโครงการของประเทศแต่เป็นโครงการของบริษัทเอกชนที่บังเอิญว่ารัฐบาลถือหุ้นอยู่เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ผู้ที่เกี่ยวข้องจะต้องเดินหน้าทำบนความ กระจ่างทำให้คนเข้าใจทำให้คนเห็นภาพต่อไปว่าโครงการนี้จะสร้างประโยชน์ให้ประเทศได้อย่างไรจริงๆเพราะตอนนี้ต้องยอมรับว่าโครงการนี้ใช้มูลค่าเม็ดเงินทางมหาศาลเป็นโครงการที่ประเทศไทยลงทุนเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นหากขาดทุนแปลว่าคนไทยต้องรับภาระในการขาดทุนเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ รายได้จากการขายตั๋วของโครงการรถไฟความเร็วสูงนี้ชัดเจนแล้วว่าไม่คุ้มทุนในการก่อสร้าง รายได้อื่นๆทางเศรษฐกิจที่จะเป็นปัจจัยเสริมให้น่าสร้างโครงการนี้ต่อไปคืออะไรจำเป็นจะต้องมีการชี้แจงให้ชัดแจ้งไม่อย่างนั้นโครงการนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งในโครงการซึ่งอาจจะสร้างได้อาจจะสร้างสำเร็จแต่ว่าเม็ดเงินความเจริญก้าวหน้าที่จะทำให้เกิดกับประเทศอาจจะยังเดินหน้าบนความคลุมเครือและความไม่สบายใจของประชาชนต่อไปต่อให้อยากเห็นโครงการนี้มากแค่ไหนก็ตามนั่นคือรถไฟความเร็วสูงของจีนซึ่งหลายประเทศทั่วโลกเทไปแล้วเรียบร้อยด้วยปัญหาต่างๆนานาปัจจัยการเมืองบ้างปัจจัยทางเศรษฐกิจบ้างเดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันต่อนะครับเมื่อกี้คุยเรื่องจีนคราวนี้คุยเรื่องจีนบ้างแต่เป็น จีนที่ฮ่องกงนะครับมีเรื่องของไข้หวัดระบาดแล้วก็เป็นเรื่องในประเทศไทยเพราะในประเทศไทยข่าวลือมาเยอะบอกว่าไข้หวัดนี่มันระบาดมาถึงประเทศไทยจนกระทั่ง Voice ที วี นำเสนอข่าวนี้ตามกระบวนการปกติก็ถูกไปลือในโซเชียลมีเดียกลายเป็นหาว่า Voice ที วี เผยแพร่ข่าวว่าประเทศไทยมีการระบาดของไข้หวัดจากฮ่องกงซึ่งเราไม่เคยพูดเรื่องนี้เดี๋ยวคุยกันช่วงหน้าครับ ของไข้หวัดใหญ่ที่ระบาดที่ฮ่องกงนะครับแล้วก็กลายเป็นเรื่องซึ่งเหมือนกับทุกเรื่องในประเทศไทยก็คือพอพูดกันเยอะแล้วพอมาอยู่ในโซเชียลขบวนการมโนโซเชียลก็จะเริ่มทำงานแล้วเรื่องของไข้หวัดใหญ่ที่ระบาดในฮ่องกงพอมาอยู่ในโลกโซเชียลมันก็เริ่มลามปามไปเรื่อยๆผมนั่งดู Facebook ของอาจารย์เจษฎาสองวันแล้วนะครับเรื่องนี้ปรากฏว่าในโลกของเครือข่ายมโนโซเชียลของประเทศไทยพูดถึงเรื่องไข้หวัดที่ฮ่องกงไปถึงขั้นว่ามันเป็นโรคระบาดคล้ายๆซาร์บอกถึงขั้นว่ามีคนตายแล้วสามร้อยคนแล้วก็เล่นใหญ่ขนาดว่าบอกว่ามันเป็นโรคที่มาพร้อมกับสารเคมีที่ซีเรียที่โดนบอมไปกันใหญ่แล้วนะครับการจินตนาการของคนไทยในโซเชียลมีเดียรุนแรงมากแต่ว่าข้อเท็จจริงของเรื่องนี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางกระทรวงสาธารณสุขก็ดีทางกรมอนามัยต่างๆก็ดีก็ออกมาเปิดเผยแล้วว่าเรื่องไข้หวัดดังกล่าวนั้นมันไม่ได้ระบาดในประเทศไทยนะครับมีการออกมาเผยแพร่ข้อมูลแม้กระทั่งอาจารย์เจษฎาก็ออกมาเผยแพร่ข้อมูลว่าการที่บอกว่ามีคนตายไปสามร้อยกว่าคนจริงๆไม่ใช่สามร้อยกว่าคนเป็นเรื่องของผู้ป่วยหนักประมาณสามร้อยสิบสองคนซึ่งสะสมรวมกันตั้งแต่เริ่มฤดูไข้หวัดใหญ่ระบาดในเดือนพฤษภาคมเพราะฉะนั้นคนตายที่ฮ่องกงไม่ได้สามร้อยคนคนติดเชื้อเนี่ยสามร้อยสิบสองคนใช่แต่ว่าติดเชื้อก็ไม่ใช่ติดปุบปับในเดือนเดียวแต่ว่าสะสมมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมคุณหมอเจษฎาโชคดำรงสุขอธิบดีกรมควบคุมโรคก็พูดไว้อย่างชัดเจนว่ากรณีการรายงานข่าวการระบาดของไข้หวัดใหญ่ในฮ่องกงและมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากนั้นกรมควบคุมโรคได้ติดตามสถานการณ์ดังกล่าวอย่างใกล้ชิดประเทศไทยจะประสานงานกับหน่วยงานด้านสาธารณสุขที่เกี่ยวข้องในฮ่องกงยืนยันข้อมูลอีกครั้งว่าไข้หวัดดังกล่าวที่ระบาดตอนนี้เป็นไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลส่วนใหญ่ตรวจพบเชื้อไวรัส เอ เอช สาม เอ็น สอง แต่ยังพบไม่พบว่ามีไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่แต่อย่างใดเพราะนี่คือคำแถลงอย่างเป็นทางการของหน่วยงานไทยที่รับผิดชอบเรื่องนี้หนึ่งคือไข้หวัดนี้ไม่ได้ระบาดในประเทศไทยข้อสองไม่ใช่เป็นไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่แต่อย่างใดข้อสามเรื่องของผู้เสียชีวิตจำนวนมากอย่างที่อาจารย์เจษฎาพูดไว้ ผู้เสียชีวิตจำนวนมากไม่ใช่สามร้อยกว่าคนนะครับสามร้อยกว่าคนเป็นยอดของคนที่ป่วยสะสมและไม่ใช่ป่วยสะสมไม่ใช่ยอดป่วยเดือนนี้อาทิตย์นี้แต่เป็นยอดตั้งแต่พฤษภาคมนั่นคือเป็นยอดป่วยสะสมมาเกือบสามเดือนแล้วทำไมต้องพูดเรื่องนี้ให้ผู้ชมฟังเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมา Voice ที วี รายงานข่าวนี้นะครับคุณวีรนันท์กันหาของ Voice ที วี รายงานข่าวนี้ก็รายงานข่าวนี้ไปตามกระบวนการปกติ กรมควบคุมโรคแถลงการยังไงก็เผยแพร่ข่าวไปปรากฏว่าในโซเชียลมีเดียกลับมีมือดีไปแปลงข่าวที่ Voice ที วี เขียนเรื่องนี้นะครับข่าวของ Voice ที วี เป็นเรื่องของการเตือนให้ประชาชนระวังโรคดังกล่าวนะครับ แล้ว มีการเผยแพร่ข้อมูลในโซเชียลมีเดียนะครับพาดหัวของ Voice ที วี คือเฝ้าระวังไข้หวัดใหญ่ระบาดหลังฮ่องกงเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับแต่ว่าในโซเชียลมีเดียมีคนเอาข่าวของ Voice ที วี ไปแชร์แต่เปลี่ยนพาดหัวข่าวเป็นว่าไทยยอมรับว่ามีไข้หวัดใหญ่ระบาด หลังจากนั้นก็กลายเป็นเรื่องใหญ่โตขึ้นมานะครับแม้กระทั่งตัวท่านนายกเองก็เดือดนะครับเอามาโจมตีว่าเอ๊ะทำไม Voice ที วี รายงานข่าวที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงเมืองไทยยังไม่มีการระบาดของไข้หวัดใหญ่นะครับจริงๆ Voice ที วี ไม่ได้รายงาน Voice ที วี รายงานตามที่ กระทรวงสาธารณสุขแถลงโดยเฉพาะอธิบดีกรมควบคุมโรคแถลงแต่ว่าในเรื่องของโซเชียลมีเดียการส่งข้อความต่อมันสามารถเปลี่ยนพาดหัวได้และในการเปลี่ยนพาดหัวนั้นคนที่แชร์ข้อความได้แปลงพาดหัวไปจากสิ่งที่ Voice ที วี รายงานตามที่ หน่วยราชการแถลงว่าให้เฝ้าระวังกลายเป็นแปลงข้อความว่าหน่วยงานราชการไทยบอกว่ามีไข้หวัดฮ่องกงระบาดในไทยซึ่งไม่มีใครพูดอย่างนั้นนะครับแต่ว่ากลับมาที่ประเด็นสาระของเรื่องโรคนี้ต่อนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาได้ชี้แจงออกมาแล้วว่าในช่วงเวลาดังกล่าวเขาได้มีการเตรียมตัวป้องกันล่วงหน้ามาตั้งแต่มิถุนายนถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมเรียบร้อยแล้ววางแผนจะฉีดวัคซีนให้ประชาชน สามจุดห้า ล้านโดสแล้วให้กับบุคลากรทางการแพทย์ให้กับผู้เสี่ยงประชาชนกลุ่มเสี่ยงที่จะป่วยด้วยโรคนี้ด้วยนะครับประกอบด้วยหญิงตั้งครรภ์อายุสี่เดือนขึ้นไปเด็กอายุหกเดือนถึงสองปีผู้ที่มีโรคเรื้อรังคือปอดอุดกั้นเรื้อรังหอบหืดหัวใจหลอดเลือดสมองไตวายผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ระหว่างการได้รับเคมีบำบัดและเบาหวาน บุคคลที่อายุหกสิบห้าขึ้นไปบุคคลที่น้ำหนักตัวมากกว่าหนึ่งร้อยกิโลผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ผู้ป่วยด้วยโรคทาลัสซีเมียผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องและผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่มีอาการท่านเหล่านี้สามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนดังกล่าวได้จากสถานพยาบาลของรัฐใกล้บ้านท่านฟรีนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งมิถุนายนถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคม ใครที่มีครรภ์อายุสี่เดือนขึ้นไปเด็กอายุหกเดือนถึงสองปีผู้ที่มีโรคเรื้อรังด้านปอดด้านหอบหืดด้านหัวใจด้านหลอดเลือดสมองด้านไตวายผู้ป่วยเคป่วยมะเร็งที่อยู่ระหว่างเคมีบำบัดเบาหวานด้วยนะครับคนอายุหกสิบห้าขึ้นไปรีบไปฉีดวัคซีนดังกล่าวซะเพื่อที่จะป้องกันเรื่องนี้นะครับสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับกระทรวงสาธารณสุขบอกแบบนี้ว่าขอให้ระวังสุขภาพอนามัยให้ดีล้างมือด้วยน้ำและสบู่หลีกเลี่ยงการคลุกคลีกับผู้ป่วยไม่อยู่ในที่ที่ผู้คนแออัดและอากาศไม่ถ่ายเทเป็นเวลานานแล้วก็ให้ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ หกถึงแปด แก้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่ราชการทำนั้นคือการป้องกันความตื่นตระหนกของประชาชนมีการชี้แจงข้อมูลอย่างเป็นระบบและมีการอธิบายต่อไปว่ากระบวนการของหน่วยงานรัฐที่จะทำให้ประชาชนไม่เผชิญความเสี่ยงจากโรคนี้คืออะไรมีการเตรียมวัคซีนไว้ไม่ใช่น้อยๆแต่เตรียมไว้ถึง สามจุดห้า ล้านโดสเตรียมไว้สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ด้วยเตรียมไว้กับบุคลากรทางสาธารณสุขด้วยเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ภาพรวมก็คือไม่ได้มีการระบาดของไข้หวัดใหญ่ ที่มาจากฮ่องกงในประเทศไทยสิ่งที่หน่วยงานราชการแถลงคือการเฝ้าระวังคำว่าเฝ้าระวังกับคำว่ามีโรคระบาดในประเทศไทยเป็นคนละเรื่องการเฝ้าระวังเป็นเรื่องที่หน่วยงานราชการต้องระวังตลอดเวลาอยู่แล้วและหน้าที่ของหน่วยงานราชการคือเมื่อมันมีความน่าวิตกก็ระวังและหาทางป้องกันแต่การระวังไม่ใช่เป็นการเท่ากับการบอกว่ามีโรคดังกล่าวระบาดในประเทศไทยเพราะฉะนั้นการเผยแพร่ข่าวในโซเชียลมีเดียในเรื่องแบบนี้ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะไม่อย่างนั้นก็อาจจะเผชิญเหตุการณ์อย่างที่ Voice ที วี เจอไปก็คือว่าเผยแพร่ข่าวซึ่งมาจากการแถลงของกรมสาธารกระทรวงสาธารณสุขตามปกติแต่ว่าโซเชียลมีเดียไปตัดต่อไปแปลงคำแปลงความจนกลายเป็นคำว่า มีการระบาดของไข้หวัดใหญ่ที่มาจากฮ่องกงในประเทศไทยแล้วทำให้พลเอกประยุทธ์ไม่พอใจซึ่งจริงๆนี้โรคนี้ไม่ได้มีการระบาดในประเทศไทยทุกคนพยายามป้องกันการแพร่ระบาดของโรคนี้อย่างสุดกำลังและอย่างสุดฝีมือติดตามโอเวอร์ได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้นะครับดู Facebook Live ได้ด้วยแล้วก็ดูย้อนหลังได้ด้วยนะครับทางเพจ Voice ที วี Overview ครับสวัสดีครับ